สวัสดีค่ะมะเหมี่ยว Outdoor Life นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เป็นเสาตะเกียงของ Coleman นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แกะกล่องกันเลยนะคะ พี่ๆ ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นถุงแดงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสายนะคะ ให้ห้อยเวลาเราจะไปแคมปิ้งนะคะ ก็จะประมาณนี้ รูดออกเลยค่ะ แทนแทนแทนอันนี้นะคะก็จะเป็นเสาด้านในอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นตัว สมอนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบอย่างนี้เลยนะคะ เราตั้งไว้ก่อน อุปกรณ์ด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นตัวสมอบกนะคะ ให้3ชิ้นเลยค่ะ1 2 3สมอบกเอาไว้ทำอะไรคะ อันนี้นะคะก็จะมี มันจะเป็นมุมนะคะ3มุมตัวนี้ก็ให้เกี่ยวแล้วก็ปักดินได้เลยนะคะ ในส่วนของสมอบก เดี๋ยวเราจะมาลองกางให้ดูอันนี้เลย สวยงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ปรับระดับได้นะคะตามความต้องการนะคะของพวกพี่ๆชาวแคมป์นะคะ เราสามารถปรับระดับแค่กดตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นได้เลย จะเอาสูงยาวแค่ไหนหรือว่าจะระดับประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบห้อยตะเกียงนะคะ ได้แค่อันเดียวนะคะ แล้วก็ หมุนมาเลยอันนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ยังปรับระดับได้อีกนะคะ ขึ้นไปอีกแล้วแต่ความต้องการนะคะ อันนี้ก็ยังขึ้นไปได้อีก ส่วนนะคะ ความยาวนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 109 นะคะ ถึง 226 เซนเลยนะคะ น้ำหนักนะคะก็จะประมาณ1โล4นะคะ ก็สามารถพกไปง่ายสะดวกนะคะ ตอนเก็บนะคะก็เก็บง่ายมากนะคะ ก็กดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัวนี้ ทิ่มลงนะคะ ส่วนอันนี้เราก็ยัดเข้าเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็กดปิดได้เหมือนเดิม ตัวนี้เลยนะคะ มันก็จะมีตัวขึ้นมาได้เลย กดแล้วก็หุบค่ะ เหมือนตอนที่เราเอาเสาลง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เก็บใส่ถุงได้เลยค่ะ อันนี้เราก็เก็บใส่ถุงนะคะ ก็เหมือนเดิม ง่ายพกสะดวกนะคะ น้ำหนักก็เบาแค่1โล4เดี๋ยวทริปหน้านะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ เป็นเสาตะเกียงให้อีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับพี่ๆชาวแคมป์ที่อยากได้แบบห้อยตะเกียงนะคะ แบบสองตะเกียงนะคะ เราก็มีให้เหมือนกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ